กองบิน 2 ครับจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ 106 ปีอย่างสมเกียรติ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่หน่วยงานกำลังพลและครอบครัว พร้อมอุทิศส่วนกุศลให้แก่กำลังพลที่ล่วงลับครับ ที่หอประชุมการตรัฐกองบิน 2 จังหวัดลพบุรี พลอากาศเอกประกาศสิทธิ์เจริญยิ่งผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพอากาศ เป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันสถาปนากองบิน 2 ครบรอบ 106 ปี และพิธีบำเพ็ญกุศล โดยมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองบินทั้งอดีตและปัจจุบัน หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง โดยกองบิน 2 เป็นหน่วยขึ้นตรงต่อกองทัพอากาศ มีภารกิจด้านการบินที่สำคัญของประเทศ โดยมีจุดเริ่มต้นของกิจการการบินตั้งแต่ปี 2456 และมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง กระทั่งวันที่ 16 ธันวาคม 2462 ได้มีการจัดตั้งกองบินทหารบกที่ 2 ณ พื้นที่ดอนเมือง โดยมีนายร้อยเอม เหมยศธร หรือพันโทพระเหี้ยมใจหาญเป็นผู้บังคับการคนแรก ก่อนย้ายที่ตั้งมายังตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองลพบุรีในปี 2481 และเปลี่ยนชื่อเป็นกองบิน 2 ในปี 2506 ด้วยเหตุนี้ครับกองบิน 2 จึงถือเอาวันที่ 16 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันสถาปนาหน่วย ซึ่งในปีนี้ครบรอบ 106 ปี โดยมีนาวาอากาศเอกเทพนมสุวรรณสารดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกองบิน 2 ในปัจจุบัน โอกาสนี้กองบิน 2 ยังได้เปิดโอกาสให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เข้าร่วมแสดงความยินดี และเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพอากาศกับชุมชนในพื้นที่จังหวัดลพบุรีอย่างยั่งยืนครับ